โอ้ผู้ เต็มไม้เต็มมือข้างหน้า <laughs> ของฝากของต้อนเพื่อจะออกจากบ้านได้เนาะ
โอ้ย
โดยสบายดี กำลังไปฮับ
ครอบครัวหนึ่งบ่
สี่ครอบครัวบ่
แสนปลายบ่
แย่ผลโตแก่นใน สองสาวยังยืนรอคอยแจ็คว่าอยู่ ไม่ว่ากันไปน้ำบ่ <laughs> ไปรถเจ้าสิพายคอยเอาลูกเจ้าคอยเอาได้ยังไงคนละทีเจ้า คนโทรหาแล้วยันป้าลืมไปเอาลาน ป้าเถอะป้า
นักไปบ่
กดไปที่แรกว่าเมื่อลง
สบายดีเด้อเออ
สบายดี
เออสบายดีลูกสบายดีเด้อ
สบายดี บ๊ายบาย โธ่ฝนตกแห้งแท้นี่เนาะโดยกับสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุสุคนเด้อ ตอนนี้กำลังไปฮับเอาซองซาวไปพี่น้องเอ้ยจัก เป็นจังไดเนาะฝนตกฝนดินแห้งซ้ำมื้อนี้ มันนั่งรอให้อยู่บ่จัก
คอยทางอยู่เจ้าเนาะ
โอ้ย สบายยัดส่งมาหาพอดียันเฮาลืมไปเอาลูกสาวเพิ่นว่า
อย่าลืมนะ
นี่ใกล้ชิวันหนาฉันเพิ่นได้ เดี๋ยวเรียนเพิ่นโทรมาบ่พบกับหรอก ยันเฮาลืมไปเอาลูกสาวแล้วค่ะ สิลืมจังได้แก้วตาดวงใจ
แห้งมาเป็นจ้อง
<laughs> ยันในจ้องชั่วโมงอยู่ตอนนี้
นี่ฝนตกไปสิยังจ้อง
สิไปน้ำบ่เพิ่นสิไปน้ำบ่จักเนาะโดยออกไปเดี๋ยวแวะเบิ่งก่อน โอ้เอารถไฟฉันมา
ไปนะ
สีขาวนะ อ๋อ
อืมบรีบ่
รถไอ้บอดี้ อ่ะ
โอ
ฝนต้กพอดีเลยพี่น้องเอ้ย
เอาลงหากันบ่ลงแม่เพิ่นกันบ่
ไป แวะเบิ่งก่อนยังทันอยู่เนาะเวลาเนาะ ไป
แล้วแวะจักเล็กจักหน่อยก็ไป
ไปเนาะคิดว่ารถของไผพี่น้องเอ้ยรถของเบาดี้สายบุญเนาะ โอ้ทั้งสบายโทรมาพอดีเมื่อกี้นี่ ยังไม่ได้ไปวัดสายพ่อสบายดี โอ้
ไป
พออะไร เป็นย่านแท้เนาะพลังตึงตึงตั้งอยู่นี่
การดีนี่
อากาศดีดี กำลังจะออกไปบ่เลยนะ
คือกัน มาหาบ่เตียงเพิ่นเอารถเพิ่น
โอ้ผู้ เต็มไม้เต็มมือข้างหน้า <laughs> ของฝากของต้อนเพื่อจะออกจากบ้านได้เนาะ
โอ้ย
โดยสบายดี กำลังไปฮับ
ครอบครัวหนึ่งบ่
สี่ครอบครัวบ่
แสนปลายบ่
นี่ครอบครัวเมียน้อยบ่นี่
ครอบครัวเมียน้อย
อ้าวบ่มีขนมมือ
อันนี้
อันนี้เมียใหญ่เมียน้อยวะ
คนเฒ่า
โอ้
ถือว่าบ่มีเด็กน้อยเด็กหยังเอ้า
เอาแต่ปลากระป๋องให้พ่อติ
นี่มีเด็กน้อย มีขนมเด็กน้อยครับ
หนาวซับ แย่ฝนตกแย่ในสองสาวยังยืนรอคอยจักว่าอยู่ ไม่ว่ากันไปน้ำบ่ <laughs> ไปรถเจ้าสิพายคอยเอาลูกเจ้าคอยเอาได้ยังไงคนละทีแล้ว ไอ้ต้องแล่นเข้าไปในพุ่นน้องสถิตเนาะ
กันมีบ่เนาะ
ฮะ
กัน รถกันมีบ่มีไง
ไปได้บนล่าพี่ได้เจ้าล่าพี่แล้วเนาะ ไปก่อนเด้อไปก่อนเด้อโดยโดย โดยสบาย โอ้เพิ่นโทรหาแล้วยันป้าลืมไปเอาลาน ป้าเถอะป้า
ไปหาว่าลูกว่ามาหาว่ามาหาเนี่ยว่าโคตรมาหาเพิ่นเนี่ย
บัวมาหาไม่อ้วนบ่ โอ้ ป้าป้าสอนมานี่ไปหาลูกสาวก่อน ป้าโอเคเว้ยพี่น้องเอ้ยพอดีมาพ่อทางบอดี้เพิ่นกับบ่เตียงกำลังสิออกไปเวียกป้าเอ้ยมาเลยเด้อเพิ่นว่า
โอ้บ่ทัน
บ่เตียงเพิ่นกับอันเอารถไปชอบมื้อเช้านี่ ไปกับบอดี้ เจ้าว่ะ ทางก็ยากอยู่ดีเพิ่นพี่น้องเอ้ย ถ้าไอ้ประตูไปส่งหรือว่าประตูไปห้ามเนี่ยอยากอ้อนน้องบิวนะ
อืม
เพิ่นได้ว่าเขาเป็นไปได้ยังไงมากับป้าเลยจังง่าย
แม่น
แม่อ้วนก็ไปหาลูกชายโทนมื้อนี้ เพิ่นขี่รถจักรไปบ่ไหวแม่อ้วนไง
นั่น FC เพิ่นก็ยังคอมเมนต์ว่าอันช่วงนี้น่ะน้องบิวนั่น ไปเรียนนั่นให้ห่างแม่ตู้กับพ่อตู้ก่อนเพิ่น
แม่นเพราะว่ามีคนโอเด้
แม่นก่อนสิไปนี่นะ
ก่อนสิไปบ่ให้เห็นนะเนาะให้ย่างนี้ก่อน
บ่ให้ใกล้ ในช่วงนี้
โอ้ยเพิ่นติดประตูกับแม่ตู้เนาะ
สิคัดเด้คัดใส่ประตูแม่ตู้
ตอนนี้กำลังสิไป ไปอ้วนก็ถือกันจ้องเพิ่นเพิ่นสิให้ข่อยอันลงไปเอาลูกชายเพิ่นข่อยบ่ไปติฝนตก
โอ้
ย่านเขาตีกันดีว่า
เออ
ฝนตกบ่สำคัญนะเขาย่านเขาตีกัน
ยังก็ตีกันดีก็บ่แห้งกันแหละ เนาะ
มื้อนี้ว่าสิบ่พาแวะไสมื้อนี้
สิขึ้นรถแล้วก็มาเลยบ่
มาเลย
ผมพาแวะใช้แล้วลุงลุงบอกก่อนได้ไหมว่า
เอ้า
ผมพาแวะใช้แล้ว
เมื่อข่อยเห็นแล้วมื้อน่ะคักก็ดี
ตีกันคักก็ดี
ว่าซั่น
ชนได้นะมีแต่เอื้อยอยากลงมือก่อน เอื้อยนะเอื้อยซีนะ
ก็ง่าย ຖ້າເອື້ອຍຍອມກໍຄືວ່າບໍ່
ບໍ່ມີຫຍັງ.
ແມ່ນ ແຕ່ວ່າສ່ວນຫຼາຍເອື້ອຍບໍ່ຢາກຍອມ.
ນ້ອງກໍຢາກໄປຫຼິ້ນນຳເອື້ອຍຫັ້ນແຫຼະ ຫຼິ້ນນຳເອື້ອຍນຳອ້າຍຫັ້ນແຫຼະ.
ໂອເຄຢູ່ໄດ້ແຕ່ກີ້ ແຕ່ດຽວນີ້ເພິ່ນໃສ່ກ່ອນໂລດ ໄອ້ ເຫັນບໍ່ມື້ນັ້ນກະ
ແຕ່ວ່າຢາກຕີນ້ອງ ແຕ່ວ່າຕີນ້ອງບໍ່ໄດ້ ນ້ອງເຫັນລໍດີ້ນໃສ່ວ່າຄຽດແລ້ວບາດນີ້ ຄຽດນ້ອງອີກ.
ຖ້າຕີເຂົາບໍ່ໄດ້ ເຮົາຫ້າມກະຄຽດອີກ.
ແມ່ນ.
ເພິ່ນນະບໍ່ໄດ້ໂດນຕີດອກ ຄຽດຊື່ໆແຫຼະ.
ຝົນຕົກ ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄືແມ່ອ້ວນຊິໄປຫານ້ອງສາທິດນີ້ໄປກະລຳບາກ.
ຈັກນີ້ກະເນາະ.
ສຸດຍອດເດ້ນີ້. ຕອນແລກຂ້ອຍວ່າຊິຊວນພໍ່ຕູ້ ໄດ້ຍິນສະບາຍວ່າພໍ່ຕຽງຊິເອົາລົດພໍ່ຕູ້ໄປ ແລ້ວລົດພໍ່ຕຽງປ່ຽນໃຈໄປນຳບໍ່ດີບໍ່? ໄອ້ ເພາະວ່າພໍ່ຕຽງລົດເອົາ ເພິ່ນເອົາລົດໄປສ້ອມ.
ເພາະວ່າມາ ຄຳວ່າມັນແລ້ວ ລາວກໍຊິໄດ້ເອົາມາເລີຍ.
ແມ່ນ.
ເພິ່ນວ່າຊິພາໄປເອົາລົດເພິ່ນແລ້ວ.
ໂອ້ ອາດຊິແລ້ວ ດຽວກ່ອນ ດຽວຈັ່ງເນາະ ແລ້ວເອົາລົດມາເລີຍ.
ຖ້າເອົາລົດປະຕູໄປ ບັດໃຜຊິເອົາລົດລາວມາອີກນະ.
ບັດມື້ອື່ນກໍຊິຍາກອັນປະຕູອີກເນາະ.
ແມ່ນ ປະຕູໄດ້ໄປເອົາອີກ.
ມື້ອື່ນກໍສະບາຍແລ້ວ ມື້ອື່ນນີ້ກໍເສົາອາທິດ ບໍ່ຮູ້ວັນຈັນນີ້ຈັກຊິໃຫ້ງໍແງອີກບໍ່ຈັກເນາະ.
ຕ້ອງງໍແງຢູ່ແລ້ວค่ะວ່າ.
ຂໍຢ້ານແຕ່ວັນຈັນມື້ນີ້ ລະວັງໄປຫາມາແລ້ວ
ໄປອີກຫັ້ນແຫຼະ.
ເພາະວ່າມັນຊິເປັນກັນທຸກຄົນເດ້ ວັນຈັນ ເສົາອາທິດເຂົາໄດ້ຢຸດເດ້.
ຢຸດສອງມື້ເດ້.
ໄດ້ຢຸດແລ້ວວ່າ
ເລີ່ມເຈົ້າຊະ
ເລີ່ມມາກໍໄປສີ່ມື້.
ຂະໜາດນ້ອງທິດກໍໃຫຍ່ແລ້ວກໍຍັງ
ລູກຂ້ອຍຍັງໃຫຍ່ ມັນກໍຍັງ
ຂໍບໍ່? ໂອ້ຍ ຂໍພິເສດຈັກມື້ບໍ່?
ຢຸດຕອນນັ້ນຢູ່ເປັນອາທິດ ກໍຊິລົງມື້ ຊິລົງມື້ອີກ ຍັງຂໍມື້ໜຶ່ງ.
ມື້ນະ
ຍັງມີຊົດເຊີຍອີກ.
ແມ່ນ. ໂອ້ ຂໍມື້ໜຶ່ງ ຂໍມື້ໜຶ່ງວ່າ.
ນັ້ນແຫຼະເນາະ ມັນກໍເປັນເລື່ອງປົກກະຕິຂອງເດັກນ້ອຍ.
ແຕ່ວ່າກໍຄືກັນກັບເຮົາເຂົ້າຮຽນຕະກີ້ນັ້ນເນາະ. ແຕ່ຈິງ
ມີແຕ່ຢາກຢຸດ
ຢ້ານອີຫຍັງ
ມີແຕ່ຢາກຢຸດ.
ຢ້ານເພິ່ນສີດຢາຊື່ກໍຈົນອອກເລີຍ.
ເພິ່ນວ່າຊິມີ ເພິ່ນວ່າສີດຢາ
ແຄ່
ສີດຢາໄດ້
ສີດຢາເດັກນ້ອຍ ສີດຢານັກຮຽນຊື່ກະ
ເອົາຢອດຢາຄົມມາເດ້.
ຈົນປົບ ປົບ ປົບໄປປົບມາອອກເລີຍ.
ອອກເລີຍ. ບໍ່ເຂົ້າໂຮງຮຽນເລີຍ.
ມາຄິດເບິ່ງແລ້ວ ໂອ້ຍ ແມ່ນເປັນ
ເຫດຜົນທີ່ວ່າບໍ່ໄດ້ເປັນໜັງສືເທົ່າຊຸມື້ນີ້ບໍ່?
ຢ້ານວ່າສີດຢາ
ຢ້ານເພິ່ນສີດຢາ ຢ້ານເພິ່ນຢອດເດ້ ຢອດຢາຄົມໆເນາະ ມັນຄົມໄປດີເດ້ເນາະ.
ມື້ເພິ່ນບອກ
ອັນນີ້ເພິ່ນໃຫ້ໄປລ້ຽງຄວາຍ
ຢາເບິດ
ລ້ຽງງົວ.
ຂ້ອຍນະບໍ່ໄດ້ໜີຢາສີດ ຂ້ອຍນະ ຂ້ອຍອັນນັ້ນ ແມ່ຕູ້ຊື້ຄວາຍມາໃຫ້ລ້ຽງ.
ລ້ຽງຄວາຍຕິ
ລ້ຽງຄວາຍ. ໂອ້ຍ ໝູ່ເຂົ້າໂຮງຮຽນແຊວຕົວເອງວ່າໄດ້ອອກຈາກໂຮງຮຽນ ກໍເລີຍໄປລ້ຽງເນາະ. ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ FC ຝັ່ງໄທເພິ່ນກໍຍັງຖາມຢູ່ໄດ໋ ເດັກສອງຄົນນີ້ໄປໂຮງຮຽນມື້ສີ່ດີແລ້ວ ທີ່ວ່າກໍມີມື້ໃຫ້ມື້ບໍ່ໃຫ້ນີ້ແຫຼະ. ແມ່ນ ຄຸນຍາຍຢູ່ຝັ່ງໄທ ຫຼານຂອງຄຸນຍາຍຫັ້ນເປັນເດືອນພຸ້ນໄດ໋ລະ ເປັນເດືອນພຸ້ນຊິນັ້ນໄດ໋.
ແຕ່ວ່າເລື່ອງການຮຽນນີ້ ທຸກຄົນເພິ່ນສະໜັບສະໜູນຢູ່ແລ້ວ.
ແມ່ນ.
ຊິໃຫ້ຊິຫຍັງ ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ແມ່ນວ່າເຮົາຊິອັນເນາະ.
ໄປລູກໄປຮຽນ ໄປມີຄວາມຮູ້.
ແມ່ນ.
ໂອ້ຍ ພາເດືອກໄປກ່ອນ.
ເຮີ້ຍລູກ ເອີຍ ໄຫ້ບໍ່ນະ? ໄຫ້ຫຍັງຫັ້ນນະ? ຮະ?
ແປັບໜຶ່ງ ດຽວເພິ່ນໄປເອົາມາໃຫ້.
ອໍ
ໂອ້ ກິນບໍ່ເບິດບໍ່ລູກນົມນະ.
ໃສ
ໃສມີຫຍັງລູກ?
ໃສ ໃຫ້ແມ່ໂອດມຶງຢູ່ລູກ ໃຫ້ແມ່ໂອດມຶງດູ.
ນີ້
ເອີ
ໂອ້ ທຳເລື່ອງແມ່ມັນຊິແລ່ນມາ.
ໂອ້ຍ ມາໂຮງຮຽນແລ້ວໄດ້ບານອັນນີ້
ມາໄດ້
ມາແລ້ວ ພຸ້ນງາມແທ້ນັ້ນ. ເອີ ສະບາຍດີເນາະ. ເອີ ສະບາຍດີລູກ ສະບາຍດີ ໂດຍ.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ບາຍບາຍ
ບາຍ. ປາຂຶ້ນລົດປາກ່ອນ ຝົນຕົກປະລູກປະ. ໄປບິວມາພີ້ ປາຂຶ້ນລົດ ປາ ໃຫ້ປ້າເປີດປະຕູໃຫ້ປະ. ຝົນຕົກປະລູກປະ ປະ ພາປາກ່ອນ ປາກ່ອນ ປາກ່ອນ.
ມາ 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 ລູກ ມາ
ໄປ ແມ່ອ້ວນມາ. ໄປ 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 ໄປ.
ແລ່ນເດີລູກເດີ ກ້ອງເດີ
ຂຶ້ນ ເອົາຂຶ້ນຝັ່ງຂ້ອຍກ່ອນກໍໄດ້ລູກອະ.
ເອົາກ້ອງ ກ້ອງ ກ້ອງ ກ້ອງ
ຕຶມ
ນົມຕົວໃດລູກ? ເອີ ແກ້ລູກຫຼາຍ ແມ່ອ້ວນແກ້ໃຫ້.
ໃສ ນົມຫຍັງ?
ເອົາໃຫ້ ຍອມ ຍອມມື້ນີ້.
ຍອມຫຍັງ? ເອີ ເກັ່ງບໍ່ ເກັ່ງບໍ່ມື້ນີ້?
ຮະ? ຄົນເກັ່ງນະ.
ໂອເຄ ປັນກັນລູກ.
ລູກພິງກະເກັ່ງ ເອີຍ ບິວກະເກັ່ງມື້ນີ້ນະ.
ແຕ່ລະຄົນບໍ່ມີຄົນໃຫ້ເລີຍ ຊົມເຊີຍໃຫ້.
ເກັ່ງ ເກັ່ງ ເກັ່ງຫຼາຍ ເກັ່ງຫຼາຍ.
ເກັ່ງບໍ່ລູກ? ເກັ່ງບໍ່?
ບັດນີ້ໄປຮັບເອົາໃຜບາດນີ້?
ຮັບເອົາໄອ້ທິດບາດນີ້.
ເບິ່ງເດີ ໄອ້ທິດຊິໃຫ້ບໍ່?
ເບິ່ງໄອ້ທິດເນາະ ໄອ້ທິດ ຖ້າໄອ້ທິດບໍ່ໃຫ້ນີ້ເວີຍ.
ເຮີ້ຍ ເກັ່ງເລີຍບາດນີ້. ເກ່ໆ ໄປ ໄປຮັບໄອ້ທິດໄປ.
พิง เอาไหมลูก ปันน้อง ปันน้อง
เอาไว้บ่นี่ เอากินนำกันเนาะ
กินนำกันลูก
กินนำกันก่อนซะ
แบ่งใส่ถุง แบ่งใส่ถุง แบ่งใส่ถุง
บ่แบ่งก็อย่า แบ่ง อ่ะ ขึ้นมารถแล้วตอนนี้
แล้ว
คนเก่งของป้า แม่อ้วน ลุง
เก่งบ่
เก่ง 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 เก่ง
ไปฮับให้ลูกบัดนี้
ฮับไผ ฮับไผบัด ฮับไผ
ฮับไอ้ทิศ เออ อีหล่าไห้ อีหล่าไห้อยู่บ่ลูกบ่นี่ บ่ไห้ คนเก่งเนาะ
คนเก่ง
ฮะ ลูกพิงไห้
ไผไห้ลูก ไอ้ทิศ ไอ้ทิศ
บ่ได้แม่นอยู่เพิ่นได้ ไอ้ทิศได้ไห้
ไอ้ทิศนั่นไห้
โอ้ย ทิศนี่ชั่วนี่ใหญ่ละก็ได้
เออ
สู่น้อง
เอ้ย น้องพิงกับน้องบิวบ่ได้ไห้บ่ลูก
ไป
ฮะ
ไอ้ทิศไห้
ไอ้ทิศนะไห้
เออ ใส่ร้ายอ้ายเลย
ไอ้ทิศไห้
โอ้ย
ไอ้ทิศไห้บ่
บ่ เออ
น้ำพิงว่าไอ้ทิศไห้
แซ่บแท้ ขนมก็บ่เบิด บ่ได้แบ่งหมู่กินบ่ซะลูก
เออ เจ้าคือบ่แบ่งกันอ้ายน้องกินได้ลูก
ซื้อให้หกถุงในเช้านี่
โอ้
เอาไว้ลูกอ่ะ ไปบ่กินนะ ไปกินนั่น
เออ อยากจะ
เออ โดย โดย น้องพิงกินนี่บ่ลูกบ่
ลูกพิงต้องแบ่งหมู่นำนะลูกเด้อ
บ่
เอาเฮ้ย เอาเนาะ
ฮะ ของลูกพิง
เอาลูกพิงก็แบ่งกันเดี๋ยวลูกแบ่งอ้ายนำ แบ่งน้องนำ
แบ่งกันกินนะลูกเด้อบัดน่ะ โน โน
น้องบิวแบ่ง
โอ้ย
บ่เว้าแบบนี้ลูกหลานแม่ จะได้ไปอวดเว้านะ มีแต่เว้าแบบนี้นะ เว้าเฮานั่นนะ มีแต่บ่ บ่
แบ่งกันกินแล้วว่ะลูก
ไอ้สิเฮียนขี้ถี่ลูก เฮียนขี้ถี่บ่ดีได้
แม่บุญซื้อให้หล่าไปโรงเรียนน่ะ บ่เอาคืนเมือก็ไล่ แบ่งหมู่กินโลดเด้อลูกเด้อ
อีหล่าเอาบ่กินบ่เบิดยังเอาเมืออยู่
จะคั่วให้
บ่ เมือเฉย
เอาเมือ
เฉย โอ้ย ตาย
เอาเมือเฉย ไผให้อะลูก ไอ้ทิศบ่ให้นะ ให้เอ้ยเช็ด
ให้เช็ดน้ำตาบ่น่ะ เอี้ย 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 บ่เอาลูก
บ่เอามาให้แม่มาลูกมา
แม่นบ่ไอ้ทิศให้ แม่นน้องพิงบ่ให้ ว่าแต่ไอ้ทิศให้
ไอ้ทิศให้เพิ่นนะ บ่ใส่ร้ายอ้าย นะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สองสาว ขวัญใจ FC ได้นี่ บิวตี้ น้ำพิง ตาตีบ คุณยายกำลังเบิ่งอยู่ได้นี่ คุณยายอยู่ฝั่งไทย เพิ่นกำลังเบิ่งน้องพิงกับน้องบิวว่าเก่ง หลานคุณยายไปเป็นเดือนยังไห้อยู่
เก่ง
เก่ง
แล้วนี่เนาะ
ไปใส่ก็โรงเรียนอาทิตย์นะลูกวะ
บอกลุงแล้วลุงแล้วลุงลง
จำบ่ได้เด้นี่
เห็นบ่ประตูเมือปลาไม่วัน
<laughs> เมือป้าดีบ่
แอน
เมือป้าเลย
ไปแอนเฮ็ดแขว
เมือป้าดี
แล้วไปมาเอาไม่อ้นบัดนี้
กลับมาเอาไหมเนาะ
โอ้
ว่าไม่อ้วนถึงเป็นประตูถิ่ม
เนาะ
นั่งอยู่กับเปิดประตูเข้าไปกะ
ฟังเด้อ มื้อนี้วันหยังลูก สาวครูบอกว่าวันหยังมื้ออื่นนี่ลูก
วันหยังลูก
ประตูไปป้าเลย ประตูไปป้าเลย
อ่ะ ป้าถามว่ามื้อนี้สาวครูวันหยังก็ลูก บ่ได้ไปเรียนนะ วันหยังก็
วันหยังลูก
สาวครูบ่ได้บอกว่าวันเสาร์
วันเสาร์อาทิตย์นี่แม่นพักบ่ลูกบ่ เฮ้ย วันเสาร์อาทิตย์นี่พัก แล้วก็ไอ้มื้อวันจันทร์ก็มาใหม่กับน้องพิงบัดนี้เด้อลูกเด้อ เก่งเก่ง ข่อยจำแต่ไฟแดงๆ นั่นข่อยนะ
เรียนอันนั้นบ่
แม่น
เฮาเลี้ยวไปหั่นเลยได้บ่
ได้
แม่นว่า
ยังสบาย แม่อ้วนแน่ แม่อ้วนน้อยอยู่บอกกันจ้ะ
แม่นว่าอาทิตย์อันนั้นยากอะนะ
ไว้อันอยู่โรงเรียนได้เลย เอาไปไหน
มีบ่ทาง
เข้าไปในก็ได้บ่
ได้
เอาค่ารถเพิ่นอยู่ จอดนี่ได้นี่
นี่ ไว้นี่แล้ว ถ้าน้องทิดมาเนาะ
แม่น ให้แม่ยืนอยู่ถ่าเด้อลูกเด้อ ให้แม่อ้วนลงไปเอาไอ้ทิดเด้อลูกเด้อ
คันนี้คือจอดตั้งแต่เฮาไปกันเลย
แม่นบ่
อาจารย์เพิ่นแจ้งครูเพิ่นแจ้ง
แม่น รถอาจารย์
ฝนตกแห้งอยู่ได้ เอาร่มมาเลยนะ ต้องมาเลย
โรงเรียนอาทิตย์เลิกแล้วบ่
ไปเลิกกับชวนเมื่อยติ
ได้อยู่
เป็นยังลูกล่ะ อ่ะ เอาลูกล่ะ ให้น้อง
โอ้ มี เดี๋ยวได้แล้วน้องนั่นกัน
กันนะลูกเด้อ
แบ่งปัน แบ่งปันกันกิน เออ นั่นน่ะ แบ่งปันกันกิน
คนจับดีลูกล่ะ น้องจับดีเด้อ คนเก่ง ก็ได้ลูก เอาตัวนี้บ่
เผ็ด
เผ็ด ได้ไหนขนมสาหร่ายบ่ เผ็ด เผ็ดเพิ่นว่า
เผ็ด กินนี่
เออ กินลูก เออ กินตัวนี้ก่อน
กินของเอ้ย
กินนำกันลูกหล่ะ กินนำกัน
มา มา
โอ้
เอาลูก อย่าเอาลูก ค่อยๆ เอา เอา
บ่แม่นของกินลูก
บ่แม่นของกินนะนั่นน่ะ
บ่ บ่ ป้าสิแบ่งมา
แบ่งปันกัน เอื้อน้องกัน ฮักแพงกันเด้อ
เออ เดี๋ยวป้าสิแวะซื้อ
ใช่ มันมีบ่จังอัน
มีอันเดียว
มีอันเดียว อ่ะ เอ้ย เล่นอันนี้ไปก่อน
เล่นก่อนลูกหล่ะ
โอเค เอา
ແບບນີ້ຖ້າມາຮັບເມືອພ້ອມກັນນະ ຊິກັດກັນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໄອ້ນ້ອງພິງຫຼິ້ນອັນນັ້ນ ແລ້ວກໍເອື້ອຍຫຼິ້ນອັນນີ້ນີ້ ຄົນລະອັນ
ແຕ່ມືເອື້ອຍນີ້ ນຳກັນເນາະລູກເນາະ. ແບ່ງເຄິ່ງເນາະ ເນາະ ແບ່ງເຄິ່ງເນາະລູກເນາະ.
ແບ່ງເຄິ່ງ ໂອເຄບໍ່ລູກ?
ນີ້ ໂອເຄ.
ໂອເຄ ບັດນີ້ຫຼິ້ນນຳກັນລູກ ຫຼິ້ນນຳກັນ. ເອົາ
ແບ່ງເຄິ່ງ ຮັກກັນເດີລູກເດີ ເປັນພີ່ນ້ອງກັນນະ ຮັກກັນເດີ.
ນັ້ນນະ ຫຼິ້ນແບ່ງປັນກັນຫຼິ້ນ. ເອົ້າເຮີ້ຍ.
ໂອ້ຍ ແອນກັບຂະໜົມຕິດມືກໍບໍ່ໄດ້. ຄຸນໜູ ອ່ະລູກອ່ະ. ໄປໆ ໂອເຄເນາະ ພໍຕ້ອງມີເນາະ.
ໂດຍ.
ແລ້ວກໍຊວນນ້ຳມົນແດ່ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ ແນ່ ລູກສາວຂ້ອຍ <laughs> ຫານ້ອງພິງຕາຕີກັບນ້ອງບິວຊິເມືອ. ໂອເຄລູກ ວັນນີ້ ມຸກມຸກ <laughs> ອັນໃດເຈົ້າໃຫ້ ເຈົ້າກໍມຸກອອກໄດ້ ມຸກມຸກມຸກພຸ້ນນະ. ໂອເຄ ອ່ະ ສວຍແລ້ວລູກ ສວຍແລ້ວ ອ່ະ ເຊັດສົ່ງແມ່ນີ້. ໄປ ໂອເຄ ບາດນີ້ ໂອເຄ ໂອເຄ ເຊັດ ເຊັດເດີລູກຫຼາຍ. ໄປ ມີແຕ່ວ່າສຳລັບຄລິບນີ້ ລໍໄອ້ທາງສະບຸນ ລໍທາງນ້ອງມັນ ນ້ອງສາທິດຢູ່ ແມ່ອ້ວນໄປເອົາຢູ່ເນາະ. ໂດຍ ມີແຕ່ວ່າຂອບຄຸນຂອບຄຸນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ສູ່ຄົນເດີ ທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມຄລິບຕັ້ງແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບ ແລ້ວກໍບໍ່ຂ້າມໂຄສະນາເນາະ. ຮັບສົ່ງສາວກັບບ້ານກ່ອນ. ໂດຍ ສະບາຍດີປ້າລຸງກັນລູກຫຼ້າ.
ສະບາຍດີລູກ. ໂດຍ ສະບາຍດີ
ບາຍບາຍ.
ໂດຍ ໄປ.